เจ้าอาวาสสามเณรและลูกศิษย์วัดโลกโมลีอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกันหุงข้าวทำข้าวกล่องแจกประชาชนและชาวบ้านซึ่งได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยหญิงสาวบางคนตกงานไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวต้องใช้ผ้าขนหนูแทนผ้าอนามัย โดยทางเจ้าอาวาสจึงแจกเงินขวัญถุงให้กับชาวบ้านวันละ ยี่สิบ บาทเพื่อนำไปใช้จ่ายส่วนตัวบรรเทาความเดือดร้อน โดยพบว่าคนบางคนตกงานไม่มีเงินติดกระเป๋าต้องมาเข้าคิวรอข้าวแจกฟรีจากทางวัดทุกวันโดยวันนี้มีการจัดระเบียบเว้นระยะห่างเพื่อลดความเสี่ยงจากโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งมีประชาชนจำนวนหลายร้อยคนมารอเข้าคิวรับอาหารกล่องน้ำดื่มและผลไม้ทั้งนี้ก่อนเข้ารับอาหารทางวัดจะมีการวัดไข้แจกเจลล้างมือและเข้าอุโมงค์ฆ่าเชื้อทางด้านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์เจ้าวาดวัดโลกโมลีได้แจกคูปองรับเงินขวัญถุงคนละ ยี่สิบ บาททุกวันเพื่อเป็นการช่วยเหลือญาติโยมที่ไม่มีรายได้ซึ่งทางหลวงพ่อเองก็ไม่มีเงินแต่ทางลูกศิษย์ลูกหาสงเคราะห์มาให้ช่วยเหลือเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนไปก่อนเท่าที่จะทำได้ทั้งนี้จะแจกอาหารไปจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นฟงวินศักดิ์อัศวินรายงาน วันนี้ที่บริเวณลานด้านหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นายบุญเลิศบูรณุปกรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับนางสาวทัศนีบูรณุปกรณ์สสศรีเรศโกฏคำลือสสวิทยาทรงคำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับคณะผู้บริหารสมาชิกสภาอบจเชียงใหม่หัวหน้าส่วนราชการและบุคลากรอบจเชียงใหม่ร่วมกันแจกข้าวกล่องให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนโดยแจกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายน จนถึงวันที่ แปด พฤษภาคม รวมระยะเวลา สิบห้า วัน ณ บริเวณลานด้านหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ โดยจะเริ่มแจกเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งผู้ที่จะมารับอาหารจะต้องผ่านจุดคัดกรองเพื่อตรวจวัดอุณหภูมิพร้อมใส่หน้ากากอนามัยและเตรียมถุงผ้าไว้ใส่อาหารด้วยและทางอบจเชียงใหม่ได้เน้นย้ำให้เว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งวุฒิทับทองรายงาน นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมนายแพทย์ปิติทั้งไพศาลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดและนายแพทย์ธงชัยเสรีรัตน์ผู้แทนผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ดร่วมกันส่งตัวผู้ป่วยที่เข้าร่วมโครงการศูนย์ดูแลประชาชนที่เดินทางมาจากต่างประเทศที่เข้าพักครบ สิบสี่ วันจำนวน สอง คนสุดท้ายซึ่งเป็นชาวอำเภอพนมไพรซึ่งเดินทางมาจากประเทศกาตาร์และประเทศสิงคโปร์เมื่อวันที่ สาม เมษายน ซึ่งถือเป็น สอง คนในจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คนที่หลุดการกักกันตัวที่สุวรรณภูมิและได้รายงานตัวเข้าพักศูนย์ร้อยเอ็ดครบ สิบสี่ วันภายใต้การดูแลตามมาตรฐานการควบคุมโรคสากลที่โรงแรมเดอะเบสโฮเทลจังหวัดร้อยเอ็ดโดยผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าทั้งสองคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีไม่มีอาการผิดปกติสามารถกลับไปอยู่ร่วมกับสมาชิกในครอบครัวได้พร้อมอวยพรให้มีสุขภาพที่แข็งแรงและขอให้ตระหนักและใส่ใจในการดูแลสุขภาพโดยมีครอบครัวมารอรับกลับบ้าน จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้นำหัวหน้าส่วนราชการคณะทำงานและเจ้าของโรงแรมเดอะเบสโฮเทลร่วมกันทำความสะอาดศูนย์ดูแลประชาชนที่เดินทางมาจากต่างประเทศหรือจิตอาสา Big Cleaning Day เพื่อสร้างความมั่นใจแก่ผู้เข้าพักที่โรงแรมแห่งนี้ประกอบไปด้วยหน่วยทหารจากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด จำนวน สามสิบ นายตำรวจจิตอาสาจากตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดและแม่บ้านทำความสะอาดจากโรงพยาบาลร้อยเอ็ดร่วมกันทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคภายในบริเวณโรงแรมห้องพักและรอบๆบริเวณโรงแรมสุเทพลอยแก้วรายงาน พลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชประธานคณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นวุฒิสภาพร้อมด้วยคณะสวจังหวัดราชบุรีร่วมมอบอุปกรณ์การแพทย์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ให้แก่โรงพยาบาลราชบุรีและโรงพยาบาลบ้านโป่งโดยมีนายแพทย์พิเชนวุฒิสถิรพินโยผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชบุรีให้การต้อนรับพร้อมรายงานผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่เข้าทำการรักษาพยาบาลโดยมีการเฝ้าระวังรวมทั้งหมด เจ็ดสิบแปด รายมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายไม่มีผู้ป่วยเพิ่มโดยสรุปภาพรวมของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดราชบุรีสามารถหยุดยั้งการแพร่ระบาดได้ตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข สุพจน์วรสหวัฒน์รายงาน จังหวัดสตูลเปิดด่านให้ประชาชนชาวไทยในประเทศมาเลเซียเดินทางกลับประเทศไทยทางด่านวังประจันอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลโดยมีนายศักดาวิทยาสิริกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยนายอำเภอควนโดนนายอำเภอทุ่งว่า นายแพทย์สาธารณสุขสตูลเดินทางมาตรวจติดตามให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการตรวจคัดกรองสำหรับคนไทยในมาเลเซียที่ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์กลับไทยทางด่านวังประจันสามสิบเอ็ดคนเดินทางเข้ามาทั้งหมดสิบเก้าคนแบ่งเป็นอำเภอเมืองสตูลเจ็ดคนอำเภอทุ่งว่าหนึ่งคนอำเภอละงูเก้าคนโดยตรวจพบว่ามีไข้สูงหนึ่งคนนำส่งโรงพยาบาลละงูนอกจากนี้ยังมีพื้นที่จังหวัดตรังหนึ่งคนและจังหวัดเชียงรายอีกหนึ่งคนโดยส่งกักตัวที่อบจ.สตูลและเดินทางเข้าด่านพรมแดนสะเดาจังหวัดสงขลาสองคนและแจ้งความประสงค์จะเข้าจุดผ่านแดนวังประจันแต่กลับมาไม่ได้และยังอยู่ในประเทศมาเลเซียอีกสิบคน ส่วนบรรยากาศที่บริเวณท่าเทียบเรือตำมะลังนายก้องสกุลจันทราชในอำเภอเมืองสตูลได้ติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในการคัดกรองซึ่งคนไทยในมาเลเซียที่ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์กลับไทยทางด่านตำมะลังจำนวนทั้งสิ้นสามสิบสองคนเดินทางกลับเข้ามาทั้งหมดยี่สิบแปดคนโดยแยกเป็นจังหวัดสตูลเก้าคนจังหวัดตรังสิบแปดคนและจังหวัดสงขลาหนึ่งคนสำหรับการตรวจคัดกรองของทั้งสองด่านมีกระบวนการคัดกรองอย่างเข้มข้นทั้งการตรวจสอบรายชื่อและบัตรประจำตัวประชาชนจากนั้นจะมีการกรอกประวัติผู้เดินทางเข้าและตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายหากมีอุณหภูมิร่างกายสูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสจะนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีส่วนผู้ที่มีอุณหภูมิร่างกายปกติจะเข้าสู่การตรวจคัดกรองโดยวิธีการเก็บสิ่งส่งตรวจเพื่อหาเชื้อโควิด สิบเก้า จากนั้นแรงงานไทยและนักศึกษาทั้งหมดจะเข้าสู่การคัดแยกบุคคลเพื่อนำกลับไปกักตัวณสถานที่กักตัวของจังหวัดนิตยาแสงมณีรายงาน